แบบฝึกหัด สิบเอ็ดจุดแปด นะคะ การคูณและการหารเกี่ยวกับปริมาตรและความจุนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ หาคำตอบมาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันนะคะ หนึ่งร้อยคูณห้าก็จะได้ ห้าร้อย นะคะ ห้า สามสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่งนะคะ ห้า หนึ่งเป็นห้า บวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นหกนะคะ คำตอบก็จะเป็น หกสิบห้า ลิตร ห้าร้อย มิลลิลิตร ต่อไปข้อที่สองนะคะ สองเก้าเป็นสิบแปด ใส่แปดทดหนึ่งนะคะ สองสองเป็นสี่ บวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นห้านะคะ สองสี่เป็นแปดนะคะ สองหกสิบสอง ใส่สองทดหนึ่งนะคะ สองหนึ่งเป็นสอง บวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสามนะคะ คำตอบก็จะเป็น สามสิบสอง ลิตร แปดร้อยห้าสิบแปด มิลลิลิตร ต่อไปข้อที่สามนะคะ หกแปดสี่สิบแปด ใส่แปดทดสี่ หกศูนย์ได้ศูนย์ ใส่สี่ หกสามสิบแปด นะคะ หกสองสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง หกสองสิบสอง บวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบสามนะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ก็จะเท่ากับหนึ่งลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ลิตร แปดร้อยสี่สิบแปด มิลลิลิตรนะคะ คำตอบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ลิตร แปดร้อยสี่สิบแปด มิลลิลิตรนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ สี่ศูนย์ได้ศูนย์ สี่ห้ายี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่เจ็ดยี่สิบแปด บวกสองก็เป็น สามสิบ นะคะ สี่ห้ายี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่สามสิบสอง บวกตัวทดอีกสองก็เป็นสิบสี่นะคะ สามพัน มิลลิลิตร ก็จะเท่ากับสามลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ลิตรนะคะ คำตอบ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ลิตรนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ แปดห้าสี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ แปดสองสิบหก บวกสี่ก็เป็นยี่สิบนะคะ ใส่ศูนย์ทดสอง แปดสองสิบหก บวกสองก็เป็น สิบแปด นะคะ แปดแปดหกสิบสี่ ใส่สี่ทดหก แปดหนึ่งเป็นแปด บวกหกก็เป็นสิบสี่นะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เท่ากับหนึ่งลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะคะ แปดร้อย มิลลิลิตรนะคะ คำตอบเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลิตร แปดร้อย มิลลิลิตรนะคะ ต่อไปข้อที่หก เก้า ศูนย์ ได้ศูนย์ เก้า เจ็ด หกสิบสาม ใส่สามทดหก เก้า แปด เจ็ดสิบสอง บวกหกก็เป็น เจ็ดสิบแปด นะคะ เก้า หก ห้าสิบสี่ ใส่สี่ทดห้านะคะ เก้า ห้า สี่สิบห้า บวกห้าก็เป็น ห้าสิบ นะคะ เจ็ดพัน มิลลิลิตรก็เท่ากับ เจ็ด ลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ห้าร้อยสิบเอ็ด ลิตร แปดร้อยสามสิบ มิลลิลิตรนะคะ คำตอบ ห้าร้อยสิบเอ็ด ลิตร แปดร้อยสามสิบ มิลลิลิตรนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ หาคำตอบข้อที่หนึ่งนะคะ สาม สาม เป็นเก้า สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม สอง เป็นหกนะคะ คำตอบก็จะเป็น สาม ลิตร เจ็ดสิบสอง มิลลิลิตรนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ห้า สอง เป็นสิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หนึ่ง เป็นห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า หนึ่ง เป็นห้านะคะ คำตอบก็จะเป็น ยี่สิบห้า ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิลิตรนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ตัวตั้งน้อยกว่า เพราะนั้นเราก็จะเปลี่ยนลิตรนะคะ เป็นมิลลิลิตรนะคะ ก็จะได้ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มิลลิลิตรนะคะ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ สี่ แปด สามสิบสอง สี่ หนึ่ง เป็นสี่นะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด มิลลิลิตรนะคะ ต่อไป หก สอง สิบสอง นะคะ เหลือเศษสองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะคะ หก สี่ ยี่สิบสี่ หก หก สามสิบหก หก หก สามสิบหก นะคะ คำตอบก็จะเป็น สอง ลิตร สี่ร้อยหกสิบหก มิลลิลิตรนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ เจ็ด แปด ห้าสิบหก เศษหกนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น หกพันส สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เจ็ด เก้า หกสิบสาม เจ็ด หนึ่ง เป็นเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เป็นเจ็ดนะคะ คำตอบก็จะเป็น แปด ลิตร เก้าร้อยสิบเอ็ด มิลลิลิตร นะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง เศษสามนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะคะ แปด สี่ สามสิบสอง แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สอง สิบหก คำตอบก็จะเป็น เก้า ลิตร สี่ร้อยสามสิบสอง มิลลิลิตร นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ตัวตั้งน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนลิตรเป็นมิลลิลิตรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะคะ เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า เจ็ด หกสิบสาม นะคะ คำตอบก็จะเป็น หกร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิลิตร นะคะ ต่อไปข้อที่แปด สอง หก สิบสอง สอง สี่ เป็นแปด เศษหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งพันสิบสอง นะคะ สอง ห้า เป็นสิบ สอง ศูนย์ ได้ศูนย์ สอง หก สิบสอง นะคะ คำตอบก็จะเป็น หกสิบสี่ ลิตร ห้าร้อยหก มิลลิลิตร นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ แสดงวิธีหาคำตอบนะคะ สามร้อยคูณเก้านะคะ ก็จะได้ สองพันเจ็ดร้อย นะคะ เก้า สอง สิบแปด นะคะ สองพัน มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ยี่สิบ ลิตร เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะคะ คำตอบ ยี่สิบ ลิตร เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะคะ ข้อที่สองนะคะ ยี่สิบสี่ ลิตร แปดร้อย มิลลิลิตร คูณ สี่ นะคะ แปดร้อย คูณ สี่ ก็จะเป็น สามพันสองร้อย สี่ สี่ สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง สี่ สอง เป็นแปด บวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นเก้านะคะ สามพัน มิลลิลิตร ก็จะเป็น สาม ลิตรนะคะ เราก็จะได้ เก้าสิบเก้า ลิตร สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ คำตอบ เก้าสิบเก้า ลิตร สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ สามสิบห้า ลิตร เจ็ดร้อย มิลลิลิตร หารด้วยห้านะคะ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ศูนย์ได้ศูนย์นะคะ คำตอบก็จะเป็นเจ็ดลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ หกสิบเก้า ลิตร สามร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิลิตร หารด้วยหกนะคะ หก หนึ่งเป็นหก หก หนึ่งเป็นหก เศษสามนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น สามพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก สามสิบแปด นะคะ คำตอบก็จะเป็น สิบเอ็ด ลิตร ห้าร้อยหกสิบสาม มิลลิลิตร ต่อไปข้อที่ห้านะคะ หนึ่งร้อยสอง ลิตร สี่ร้อยห้าสิบห้า มิลลิลิตร คูณเจ็ดนะคะ เจ็ด ห้า สามสิบห้า ใส่ห้าทดสาม เจ็ด ห้า สามสิบห้า บวกตัวทดอีกสามก็เป็นสามสิบแปด เศษแปดทดสาม เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด บวกตัวทดอีกสามเป็นสามสิบเอ็ดนะคะ เจ็ด สอง สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ได้ศูนย์ บวกตัวทดหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะคะ เจ็ด หนึ่ง เป็นเจ็ดนะคะ สามพัน มิลลิลิตร เท่ากับสามลิตรนะคะ เราก็จะได้ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิลิตรนะคะ คำตอบ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิลิตรนะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ ยี่สิบเก้า ลิตร สามร้อยหกสิบแปด มิลลิลิตร หารด้วยแปดนะคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ นะคะ เศษห้านะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น ห้าพันสามร้อยหกสิบแปด นะคะ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด หนึ่ง เป็นแปดนะคะ คำตอบก็จะเป็น สาม ลิตร หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิลิตรนะคะ